สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่านะคะ วันนี้เจอกันนะคะ พบกับดิฉันณภาพรตอพลนะคะ แล้วก็คุณพัชระดวงสูงเนินค่ะ
ครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่าแบบนี้ครับ วันจันทร์และวันศุกร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึง
ค่ะ
สิบสองนาฬิกานะครับ หรือว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนั่นเอง เวลาดีๆแบบนี้ก่อนรับประทานอาหารการมารับฟังข่าวสารข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในพื้นที่หรือจะว่าเป็นทางข้อมูลนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้หลากหลายช่องทางนะครับ ทางทีวีดิจิทัลกดที่หมายเลข สิบเอ็ด เอ็น บี ที ภาคอีสาน หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่แฟนเพจ Facebook ครับ nbtubon หรือว่าใครไม่สะดวกรับชมสดๆ ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ยู บี โอ เอ็น ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ วันนี้ป้องปากอยากเล่าก็มีประเด็นที่น่าจะต้องติดตามอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะคะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
เรื่องของการลงทะเบียนซิมการ์ด
อ่า
ปกติแล้วเวลาที่เราจะไป ซื้อมือถือมันก็ต้องมีซิมการ์ดด้วยแล้วก็การที่จะไปมีซิมการ์ดเนี่ยก็ต้องมีการถ่ายรูป
ครับ อืม
ถ่ายรูปก็พอแล้วล่ะ ก็ได้รู้ว่าเบอร์นี้เป็นของคนนี้ชื่อนี้รูปภาพเป็นแบบนี้
ครับ
แต่นะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเขาจะให้มีการสแกนใบหน้า
อ่า
ต้องมีกระพริบตา อ้าปากซ้ายขวาด้วยคล้ายๆกับเราจะไปทำธุรกรรมทางด้านธนาคารด้วย
หมุนหน้าหมุนขวา อ่า
ทุกคนคะใครจะมีซิมไม่ธรรมดาแล้วนะ ต้องลงทะเบียนซิมด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อ่ะนะครับนอกจากนี้ก็ในเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ป้องปากอยากเล่าก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อน เพราะว่าตอนนี้คือมีหลายข่าวออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางโฆษกของทางกระทรวงกลาโหมฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้ข้อมูลตรงนั้นจริงหรือปลอมนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอ่ะไหนๆแล้วก็เริ่มเลยดีกว่านะครับซึ่งเรื่องนี้ครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าทางทบนะครับได้ออกมาโต้นะครับสำหรับทางโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชานะครับว่ากลับว่ากลับการไทยเนี่ยควรเป็นฝ่ายเรียกร้องเนื่องจากยังพบความพยายามของฝ่ายกัมพูชาครับที่ในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เองครับทางพลตรีวินไทยสุวารีครับโฆษกกองทัพบกท่านได้กล่าวว่าจากกรณีพลโทมารีโสเจียตาครับโฆษกกระทรวงกลาโหมได้ออกมาแถลงเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับว่ากัมพูชาเนี่ยได้มีการปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงซึ่งเป็นหนึ่งในข้อตกลงหลังการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาอย่างเคร่งครัดโดยจะไม่เผยแพร่และไม่สนับสนุนการเผยแพร่ข่าวปลอมหรือว่าข่าวบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นพร้อมได้มีการเรียกร้องให้ไทยครับได้ปฏิบัติข้อตกลงหยุดยิงซึ่งจะช่วยสร้างบรรยากาศเอื้อต่อการเจรจาสันติภาพและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศรวมถึงการเรียกร้องให้ไทยครับส่งคืนทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ถูกจับกุม จับกุมตัวกลับสู่กัมพูชาด้วยนั้นนะอันนี้คือเป็นคำที่ทางโฆษกได้ออกมาแถลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าเราได้มีการติดตามตั้งแต่ในช่วงที่ มีการต่อสู้กันสู้รบกันนะคะ
อืม
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา ซึ่งก่อนหน้านั้นเองก็มีการยั่วยุกับทางฝ่ายกัมพูชาอยู่แล้ว เราจะ
ครับ
เราจะเห็นภาพเลยนะคะว่าสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วนี่คือ คือมันกลับกันเลยอ่ะ ตามที่ทางกัมพูชาเขามีการเสนอแล้วก็ออกมาแถลงของทางโฆษกของคุณมาลีเนี่ยนะคะ
อืม
เขาออกมาแถลงตลอดเลย แล้วก็บางทีก็อาจจะมีดราม่าออกมาแบบนี้จริงๆแล้วคือมันควรที่จะเป็นฝ่ายไทยมากกว่าไหมที่จะทำแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าฝ่ายไทยนะคะ คือเขาจะมีการเรียกร้องเรื่องดังกล่าวนี่ควรที่จะเป็นเรามากกว่า เนื่องจากว่ายังคงพบเห็นว่ากัมพูชามีความพยายามในการที่จะดำเนินการต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งหลักฐานการใช้ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แล้วก็การตรวจพบอากาศยานไร้คนขับนะคะ บินลาดตระเวนอยู่บริเวณชายแดน รวมทั้งการแสดงท่าทียั่วยุ หรือว่าตอบโต้ในกิริยาที่ไม่เหมาะสมของทางทหารกัมพูชาต่อทหารไทย
อืม
อย่างเช่นอะไรนะคะ อย่างเช่นภาพที่ปรากฏเมื่อทหารกัมพูชาเข้ามาโวยวายแล้วก็ประท้วงในระยะประชิดต่อคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว อันนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาเขาเข้ามาประชิดตัวแล้วก็พูดคุยเหมือนไม่ไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะให้
ใช่ครับ
ผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวนี้ลงไปดูสถานการณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งการเดินทางไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ของช่องอานม้าที่ ubonratchathani เมื่อ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพเลยนะตอนนั้นว่าสถานการณ์หน้างานจริงๆแล้วคือเป็นฝั่งนั้นมากกว่าที่มีการยั่วยุแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับ อืม ครับอย่างที่บอกไปนี่แหละครับว่าโดยการกระทำดังกล่าวนะครับข้างต้นเนี่ยล้วนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงมีการดำเนินการที่ขัดหรือละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงในหลายประเด็นด้วยกันซึ่งหากกัมพูชาเนี่ยต้องการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับประเทศไทยและประเทศอื่นๆเพื่อให้มั่นใจว่าการหยุดยิงเนี่ยจะถูกนำไปปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพสมบูรณ์ตามที่ได้มีการออกมาแถลงการมานั้นนะครับจึงขอร้องเรียนเรียกร้องกลับนะครับต่อฝ่ายกัมพูชาในประเด็นต่างๆดังนี้ครับ
ค่ะก็ขอให้กัมพูชานะคะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะคะรวมทั้งการหยุดใช้อาวุธทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง ลอบทำร้ายฝ่ายไทยแล้วก็หยุดเผยแพร่หรือว่าใช้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยทั้งจากฝั่งของภาครัฐหรือว่าการใช้ภาคประชาชนเป็นตัวแทนในการสื่อสารแล้วก็แสดงออกตลอดจนหยุดแสดงท่าทีแบบยั่วยุด้วยการปลุกระดมหรือว่าปลุกปั่นชาวกัมพูชาแล้วก็เพิ่มเติมกำลังทหารบริเวณพื้นที่ชายแดนนะคะรวมทั้งการใช้โดรนบินสอดส่องลุกล้ำน่านฟ้าของไทยด้วยแล้วก็ยังกล่าวอ้างถึงการแสดงออกว่าเป็นผู้ถูกกระทำต่อกรณีของเฉลยศึกทั้ง สิบแปด นายเนื่องจากกัมพูชาก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าการปฏิบัติต่อเฉลยศึกของฝ่ายไทยเป็นไปตามข้อกำหนดในอนุสัญญาเจนีวาและก็หลักมนุษยธรรมสากล รวมทั้งได้เปิดโอกาสให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี อาร์ ซี หรือว่าองค์กรที่มีบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายสามารถเข้ามาดูแล้วก็ตรวจสอบความเป็นอยู่ของทั้ง สิบแปด นายได้เลยตามสะดวกอย่างเหมาะสมแล้วก็เปิดเผยแน่นอนนะคะคนไทยคือเปิดเผยเลยจะมาดูทั้ง
อื ม
สิบแปด นายที่เป็นเฉลยศึกคือเข้ามาดูเลยไม่มีการจัดฉากอะไรทั้งนั้นนะคะ
ใช่ครับก็คือให้เข้ามาเห็นข้อเท็จจริงเลยนะครับว่าคำกล่าวๆที่ทางโฆษกฝั่งนู้นเนี่ยได้แถลงมาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงทั้งนี้นะครับก็ขอยืนยันว่าฝ่ายไทยเนี่ยยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะครับด้วยความอดทนอดกลั้นอย่างดีที่สุดเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีและก็สอดรับกับการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีส่งเสริมสันติภาพและก็เสถียรภาพระหว่างทั้งสองประเทศนะครับอันนี้ฝ่ายไทยเองก็ยังยืนยันนะครับว่าเพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยเราว่าง่ายๆคือเราเดินตามเกมกติกาที่ตกลงร่วมกันไว้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วถ้าถ้าเราจะลองเขาเรียกว่าถอดบทเรียนดูอะลองย้อนดูไทม์ไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยคือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุก่อนนะก่อนที่จะมีทหารฝั่งฝั่งไทยไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยนะคะซึ่งเป็นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก่อนหน้านั้นกัมพูชาเขาก็เอาคนมาร้องเพลงนะ
ครับ
มาร้องเพลงชาติของเขาที่ปราสาทตาเมืองธมใช่ไหมคะแล้วก็มาปลุกปั่นมายั่วยุอะไรต่างๆนานามากมายแล้วก็คือมันก็เราก็อดทนมานานอะแล้วทีนี้เขาก็เป็นฝ่ายยิงมาก่อนแล้วล่าสุดพอมีการปะทะกันเขาก็มีการออกมาแถลงแล้วก็ดราม่าอะไรต่างๆมาซึ่งมันเป็น
อืม ครับ
fake news ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืมนะครับหลังจากนั้นนี่อย่างที่คุณคุณมาลีเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเขานี่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยฝั่งไทยได้โต้กลับไปแล้วว่า
อืม ก็คือปฏิบัติ
ควรจะเป็นเรามากกว่าที่พูดคำนี้นะครับ
ก็คือปฏิบัติตามเงื่อนไขของประเทศของเขาที่เขาต้องออกมาทำแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะอ่ะทีนี้มาดูข่าวดีของกรมประชาสัมพันธ์กันหน่อยค่ะเป็นข่าวดีจริงๆนะเพราะว่าเราจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นประธานเลยก็ว่าได้เลยนะคะเพราะว่าในเวทีสื่อเอเชียแปซิฟิกตอนนี้เขายกให้กรมประชาสัมพันธ์นะคะได้รับคัดเลือกเป็นประธาน
อา <chuckles> หรือเปล่า อา อืมครับ
AIBD จี ซี นะคะในสมัยถัดไปด้วยเดินหน้าสานต่อเรื่องของพันธกิจพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสุขสู่สังคมที่รุ่งเรืองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ ยี่สิบสาม ของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือว่า เอ ไอ บี ดี General Conference เอ ไอ บี ดี จี ซี ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งไม่ได้จัดอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
ครับ
จัดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยค่ะ โดยกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้สร้างความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เมื่อประเทศสมาชิกมีมติออกเสียงเลือกตั้งให้นางสุดฤทัยเลิศเกษม
อืม
อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานนะคะ เป็นประธาน เอ ไอ บี ดี President of เอ ไอ บี ดี จี ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ในสมัยถัดไปนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งอยู่ สอง ปี ซึ่งก็เป็นตำแหน่งสูงสุดที่แสดงถึงความเชื่อมั่นของนานาชาติในบทบาทด้านผู้นำในเรื่องของการสื่อสารมวลชนของไทยนั่นเองค่ะ
อื้อฮือนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยนะครับซึ่งทางนี้เองครับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวผ่านระบบวิดีโอทางไกลเพื่อแสดงความยินดีกับการประชุมในครั้งนี้พร้อมระบุว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีส่วนร่วมและก็เห็นพ้องกับแนวคิดหลักหลักของการประชุมพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสู่สังคมรุ่งเรืองนะครับซึ่งก็เป็นการสะท้อนถึงบทบาทของสื่อในการเป็นพลังบวกต่อทั้งภูมิภาคและก็ประชาคมโลกพร้อมทั้งได้มีการแสดงออกถึงความยินดีในโอกาสที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยได้รับเลือกให้เป็นประธาน เอ ไอ บี ดี จี ซี นะครับที่จะมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้แทนหลักของการประชุมและก็ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างองค์กรสมาชิกนั่นเองครับขณะที่นางสุดฤทัยเลิศเกษมครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็กล่าวต้อนรับสมาชิกด้วยความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในปีนี้โดยระบุแนวคิดหลักนะครับในการประชุมของประเทศนั้นสอดคล้องกับภารกิจของ เอ ไอ บี ดี ที่ต้องการส่งเสริมสื่อให้มีความรับผิดชอบและก็มีความทันสมัยในยุคของเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั่นเองที่กำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของการของวงการสื่อมวลชนนั่นเองครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ท่านก็ได้ย้ำถึงบทบาทของกรม ในการที่จะใช้พลังสื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะ อย่างเช่น สถานการณ์แผ่นดินไหวและก็อุทกภัย รวมทั้งการเป็นหน่วยงานหลักในการนำเสนอข้อเท็จจริง ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวทางของ เอ ไอ บี ดี ที่ต้องการผลิตสื่อเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ประชุมก็ได้ร่วมกันพิจารณารายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา แล้วก็การฝึกอบรมบุคลากรของสื่อ ความร่วมมือกับพันธมิตร รวมทั้งการหารือแผนยุทธศาสตร์ เอ ไอ บี ดี ปี สองพั ยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ที่จะครอบคลุมการขยายความร่วมมือ การมีส่วนร่วมของสมาชิก แล้วก็การเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคตรวมทั้งกำหนดหัวข้อประชุมสุดยอดสื่อแห่งเอเชีย นั่นก็คือ Asia Media Summit ในปีต่อไป ซึ่งก็กำหนดจัดที่สาธารณรัฐมันดีฟนะคะ โดยมุ่งเน้นประเด็นสำคัญด้วยความยั่งยืนในเชิงสิ่งแวดล้อมและก็เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
ครับส่วนในเรื่องของผลตอบรับครับของสื่อต่างประเทศต่อการประชุมในครั้งนี้ต่างคนนะครับก็บอกว่าประทับใจในการต้อนรับด้วยเพราะว่าของเราเนี่ยนำซอฟต์พาวเวอร์ไทยนี่แหละครับไปต้อนรับที่หลากหลายมากๆพร้อมกับไปประชาสัมพันธ์ประกาศความคุ้มค่าเมื่อมาเยือนในประเทศไทยยกตัวอย่างเช่นของท่านนี้ครับนายวิกรัมเกดอนธรรมิกะครับผู้จัดการโครงการจาก เอ ไอ บี ดี กล่าวถึงความรู้สึกครับในการจัดการประชุมใหญ่สามัญในครั้งนี้นะครับครั้งที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยก็มีแต่ความประทับใจในการต้อนรับและก็การจัดการประชุมรวมถึงกิจกรรมต่างๆครับที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยในนามของประเทศไทยจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับของไทยที่นำมาต้อนรับในครั้งนี้เป็นอย่างมากเมื่อมาถึงจังหวัดภูเก็ตก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ชายทะเลที่สวยงามนะครับเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็โด่งดังในเรื่องของการเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วแล้วก็มีความแล้วก็ผู้คนนะครับก็มีความประทับใจพร้อมกับกล่าวขอบคุณกับทีมงานกรมประชาสัมพันธ์ทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับทางด้านผู้สื่อข่าวของ
ค่ะ
บี บี ซี สำนักงานเมียนมานะครับก็บอกอีกนะครับว่าได้ไปท่องเที่ยวในจังหวัดอื่นของประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยือนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับรู้สึกชื่นชอบจังหวัดภูเก็ตมากแล้วก็จะกลับมาเยือนจังหวัดภูเก็ตอีกอย่างแน่นอนรวมถึงจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อบอกถึงความประทับใจของความเชื่อมั่นที่ประเทศไทยเนี่ยพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ ประเทศไทยก็มีความสวยงามด้วยต้นทุนทางธรรมชาติ รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณี
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่สวยงามอยู่แล้วนะคะเป็นพลังที่นุ่มนวลที่พวกเราก็มีการประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งคนทั้งโลกเนี่ยมาสัมผัสความน่ารักของเรานั่นเองนะคะ ประเทศไทยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มยิ้มแล้วก็ใจดีนะคะพูดความจริง
สยามเมืองยิ้มนะครับ นอกจากสถานที่สวยงามพูดความจริง <laughs> นะครับนอกจากสถานที่จะสวยแล้วผู้คนในเมืองก็น่ารักนะครับเป็นเมืองอันดับท่องเที่ยวหน้าต้นๆอยู่แล้วเมื่อกี้อย่างเห็นท่านอธิอธิบดีเนาะท่านได้ใส่ชุดพื้นเมืองของของภูเก็ตด้วยนะครับหลายๆท่านเห็นก็คือเห็นถึงความสวยงามได้สัมผัสถึงเมืองภูเก็ตจริงๆนะครับ
ค่ะ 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 อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการลงทะเบียนซิมแบบใหม่กันหน่อยว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร รวมทั้งการยกระดับฝีมือแรงงานด้วยจะเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ที่นี่เขื่อนสิรินธรจังหวัด ubonratchathani มาเล่นน้ำให้ชุ่มใจ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมกลางแจ้ง พักผ่อนสบายๆกับครอบครัว วิวดีดี มุมถ่ายรูปก็เพียบ สายโซเชียลก็ happy แชร์ช็อตเด็ดทุกมุม กินก็ฟิน ของอร่อยพื้นถิ่นก็เพียบ คนอุบลยิ้มแย้มต้อนรับทุกคน เที่ยวเขื่อนสิรินธรได้ทั้งความรู้ สาระ ความบันเทิง พร้อมชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนสิรินธรเที่ยวให้สุด หยุดที่นี่เลย
อยู่นะเอก พวกแกนี่แย่จริงๆ โอ้จาน ตามมาที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้
โอ้ บัตรมาแล้ว
เฮ้ย นี่มันโพสต์อาจารย์วิทยานี่หว่า
แกว่าจานจะรอดไหมเอก
แรงกว่านี้หน่อยตรงนี้ยังดำอยู่เลย ตั้งใจ
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
ก็จารย์ป่วยอ่ะ ก็มาเยี่ยมไง
ขอบใจนะเอก
ครับกลับมาติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูถึงบรรยากาศที่พี่กุ้งเกริ่นไปเมื่อต้นรายการในเรื่องของการลงทะเบียนซิม
ค่ะ ใช่ค่ะมาดู มาดูเรื่องของการที่ใครจะไปมีซิมเป็นของตัวเองหรือว่าอาจจะมีซิมที่สองก็ได้เพราะว่าบางทีน่ะคนเราไม่จำเป็นต้องมีเบอร์เดียวก็ได้
อืม ครับ อา
มีสองเบอร์ก็ได้แต่ใจเดียวแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยเรื่องของการที่จะมีซิม ใครที่ไปซื้อซิมการ์ดแล้วเชื่อว่าต้องมีการลงทะเบียน แล้วก็ต้องถ่ายภาพแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาอีกค่ะ เพราะว่าทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือนนะคะเขาจะมีการให้ลงทะเบียนซิมก่อนเพื่อที่จะป้องกันการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
เริ่มตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะ โดยนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ทางรัฐบาลโดยสำนักงานกสทช.
ได้ออกมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทันที ด้วยการนำเทคโนโลยี Liveness Detection นะคะ ตรวจสอบตัวตนแบบเรียลไทม์ในขั้นตอนการลงทะเบียนซิมการ์ดเพื่อป้องกันการสวมรอย ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกง และก็การโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล โดยมาตรการนี้ก็ครอบคลุมผู้ใช้บริการรายใหม่ หมายถึงว่าทั้งระบบเติมเงินแล้วก็รายเดือนด้วย
อืม
แล้วก็ผู้ใช้เดิมที่เปลี่ยนซิมแต่ใช้หมายเลขเดิม เริ่มใช้งาน สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือหมายความว่าใครที่มีซิมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อยากอยากจะไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรแต่คือซิมซิมเดิม เออเขาเรียกว่าอะไร
ก็ได้ เปลี่ยน เปลี่ยนซิมแต่เบอร์เดิมเบอร์เดิมใช่ครับ
เออเออเบอร์เบอร์เดิมเบอร์เดิมแต่แค่เปลี่ยนซิมอะไรก็จะมีการสแกนใบหน้าด้วยนะคะ
อืมก็ครับ ก็เพื่อเป็นการนี่แหละครับ ป้องกันการสวมรอย ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกง เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเก่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่า นอกจากนี้เองครับ นายอนุกูลท่านได้บอกว่านะครับ ผู้ใช้ก็ อ่า ผู้ใช้บริการก็สามารถลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนด้วยตนเองนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ ศูนย์บริการนะครับ รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และร้านค้าย่อยทั่วประเทศ โดยให้นะครับบริการต้องเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัยสูงสุดตามข้อกำหนดของกสทช สำนักงานกสทช และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการนำเอกสารครับในการลงทะเบียนให้ใช้ฉบับจริงที่ยังไม่หมดอายุแบ่งตามกลุ่มผู้ใช้บริการดังนี้นะครับ บุคคลสัญชาติไทย บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง บุคคลที่ไม่มีสัญชาติ หนังสือเดินทาง พาสปอร์ต นะครับ ฉบับจริง กรณีนิติบุคคลก็เป็นหนังสือรับรองนิติบุคคล และเอกสารแสดงตัวตนนะครับ ของผู้ที่มีอำนาจนั่นเองครับ
ค่ะก็คือเพื่อที่จะป้องกันการถูกโจรจะถูกโจรกรรมเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นแหละนะคะก็จะมีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเทคโนโลยี
อืมใช่ครับ
Liveness Detection นะคะเป็นเทคโนโลยีตรวจสอบว่าผู้ยืนยันตัวตนเป็นบุคคลจริงไม่ใช่แค่ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอหรือว่าหน้ากากแบบสามมิติโดยระบบสแกนใบหน้าจะขอให้ผู้ใช้เนี่ยกระพริบตานะคะเหมือนที่เราจะสแกนจ่ายเงินนั่นแหละสแกนที่ธนาคารนะคะกระพริบตาเสร็จแล้วหรือว่าให้หยุดนิ่งคล้ายกับการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันของธนาคารซึ่งต่างจากวิธีเดิมที่เพียงแค่ถ่ายภาพก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะก็จะทำให้มิจฉาชีพใช้ภาพหรือว่าวิดีโออื่นมาสวมรอยนี่มันก็จะยากขึ้นนั่นเองเพราะว่าถ้าถ้าแค่เป็นภาพนิ่งเนี่ยมันก็อาจจะสวมรอยกันได้แต่ถ้ามีการกระพริบตาบ้างอ้าปากบ้างหรือว่าให้ทำเอียงหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ
อืม ครับ อืม จับรายละเอียดได้เยอะขึ้น
เอาเอา generate เอ่อเขาเรียกเอาไป generate ยากขึ้นอ่าอะไรประมาณเอาไปสวมรอยยากขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความ
อา
มิดชิดขึ้นมานะ เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลของเรา
ครับ คือว่าง่ายคือนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในระบบเปิดซิมการ์ดให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนใช้บริการนั่นเองนะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดูทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลนะครับจำกัดร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานพนักงานควบคุมเครื่องจักรกลหลักนะครับอ่าเป็นศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เองครับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัดนะครับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานพนักงานควบคุมเครื่องจักรกลหนักณอาคาร วี ไอ พี ศูนย์ฝึกอบรมนะครับโคมัตสึเอเชีย Training and Demonstration Center นะครับจังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายภัทรวุฒิเพอร์สแหละนะครับรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและนายประนิธานพรประภากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางกอกโคมัตสึเซลจำกัดลงนามความร่วมมือและก็ยังมีนายประเสริฐเด่นขจรเกียรติผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเก้า ฉะเชิงเทรากรมพัฒนาฝีมือแรงงานและก็นายทะคุยะนากาโตโมะนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางกอกโคมัตสึเซลจำกัดลงนามเป็นพยานครับ
ค่ะซึ่งในเรื่องนี้ทางรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะท่านก็บอกว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจและก็สังคม
อืม
โดยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่แรงงานเป็นจำนวนมากเป็นแหล่งในการจ้างงานที่สำคัญทั้งในรูปแบบของแรงงานฝีมือแล้วก็แรงงานทั่วไปโดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานที่มีทักษะเฉพาะทางดังนั้นทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันยกระดับทักษะให้แก่แรงงานให้มีทักษะฝีมือเป็นที่ยอมรับของตลาดแรงงานโดยบูรณาการนำทรัพยากรที่มีอยู่ของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนมาใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพให้สูงที่สุดซึ่งที่ผ่านมากรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับทางบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัดก็มีการจัดอบรมหลักสูตรการใช้และก็การบำรุงรักษารถขุดไฮดรอลิกอย่างปลอดภัยแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานไปแล้วนะคะจำนวนสองสาขาด้วยกันนั่นก็คือสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรขุดระดับหนึ่งแล้วก็สาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรตักระดับหนึ่งซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับกลไกการทำงานร่วมกันโดยทั้งสองหน่วยงานจะร่วมกันจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถดันแล้วก็รถเกลี่ยนะคะระดับหนึ่งจะมีการจัดฝึกอบรมหลักสูตรการใช้แล้วก็การบำรุงรักษา
อืม
รถขุดไฮดรอลิกอย่างปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน ยี่สิบ คน เพื่อที่จะพัฒนาทักษะพนักงานควบคุมเครื่องจักรกลหนักให้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ฝึกทักษะสำหรับปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ได้มาตรฐานมีฝีมือแรงงาน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และก็ความต้องการของตลาดแรงงาน จนสามารถนำทักษะดังกล่าวไปใช้ในการเพิ่มโอกาส ในการประกอบอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตนเองและก็ครอบครัวได้ หรือว่านำไปให้บริการลูกค้าด้วยความรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องสร้างความเชื่อมั่นและก็ความประทับใจให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการที่บริษัทด้วยนั่นเองค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวนะครับปรับตัวคือ อ่าอบรมนะครับเพิ่มทักษะความรู้เกี่ยวกับการใช้ อ่าอุปกรณ์หนักแบบนี้นะครับโดยคุณประณิธานพรประภาครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางกอกโคมัตสึเซลนะครับจำกัดบอกอีกนะครับว่าบริษัทบางกอกโคมัตสึเซลจำกัดก่อตั้งขึ้นโดยเป็นการรวมทุนของกลุ่มธุรกิจกลการกับโคมัตสุประเทศญี่ปุ่นประกอบธุรกิจเป็นจำหน่ายนะครับเป็นผู้จำหน่ายแล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องจักรกลหนักเช่นรถขุดไฮดรอลิกนะครับรถตักล้อยางรถดันดินรถเกียร์ดินรถบรรทุกเทท้ายเป็นต้นนะครับภายใต้ชื่อของผลิตภัณฑ์โคมัตสึขอขอบคุณนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นอย่างยิ่งที่ตกลงทำความร่วมมือนะครับตกลงทำความร่วมมือในครั้งนี้โดยบริษัทนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองหน่วยงานเนี่ยจะร่วมกันพัฒนาแรงงานให้มีทักษะในการประกอบอาชีพมีรายได้ให้บริการลูกค้าด้วยความรวดเร็วและถูกต้องสร้างความเชื่อมั่นและก็ความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการต่อไปนั่นเองครับอ่านะครับจำนวน ยี่สิบ คนนะครับที่จะมีการ
ค่ะ
เปิดฝึกอบรมนะครับใครสนใจก็ไปสามารถอาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็เป็นการจับมือกันนะครับพัฒนาบุคลากรหรือว่าพัฒนาแรงงานให้อย่างที่บอกไปคือสร้างความถูกต้องรวดเร็วสร้างความเชื่อมั่นและก็ความประทับใจที่พร้อมจะไปให้บริการกับลูกค้านั่นเองนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมเองก็สามารถจะติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่ากันได้นะคะมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงกดไปที่หน้าจอทีวีหมายเลขสิบเอ็ดนะคะหรือว่าจะชมออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยเพราะว่าเป็นรายการที่เอาประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นที่เป็นกระแส
ครับ
มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามจะได้ไม่ตกข่าวกันนั่นเองนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานจาก เอ็น บี ที ทีวีอีสานทุกๆคนต้องลาไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สารพันเรื่องราวเกี่ยวกับคุณภาพชีวิต สิทธิประโยชน์ต่างๆที่คุณไม่ควรพลาด ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์